ครับนี่คือการปะทะกันระหว่าง Karmine Corp กับ จี ทู Esports ครับ ในรอบชิง LEC นั่นเองครับ จี ทู อยู่ทางฝั่งของ Blue Side นะซึ่งเป็นฝั่งที่ค่อนข้างได้เปรียบใน patch ปัจจุบันนะผม Karmine Corp อยู่ฝั่งของ Red Side นะ เปิดแบนมาก่อนเลยกับตัวของแอมเบซ่าไคซาอาเซียคาริสตานะครับเดรเวนถูกแบนด้วยเช่นกัน ตัดตัว carry ไปแล้ว สาม ตัวด้วยกันนะสกาเนอร์ยังคงหลุดอยู่น่าจะน่าจะน่าจะต้องแบนตัดไปแต่ผมทางฝั่งของ Karmine Corp นะครับ ไม่ถือได้ว่าทางฝั่งของ เค ซี จะมีแผนในการรับมืออยู่แล้ว สอง คือทางฝั่งของ จี ทู เนี่ยไม่ค่อยเลือกที่จะเล่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราคอยสังเกตแผนอยู่ เพราะว่าสกิลมอนเนี่ยมันก็เล่นป่าพวกเป็นป่าแบกซะส่วนใหญ่นะ ถ้าสังเกตจาก stat ในช่วงที่ผ่านมาครับ ทางฝั่งของสกิลมอนเนี่ยไม่เคยหยิบการ์เนอร์เลยสักครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเป็นเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่า จี ทู น่าจะไม่หยิบครับ ต่อให้ Karmine Corp ไปแบน แบนคิสเต้ไปครับ ตัดตัวของ บี บี ไปก่อนนะ แล้วหยิบเอสเรียไปเป็น first pick ครับ เอสเรียเป็น OP tier นะปัจจุบันนะในการเล่นนะตอนนี้ เพราะว่าเป็น AD Carry ที่ไปเข้าไปได้กับทุก comp เลย เล่นได้กับทุก comp จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น comp poke comp dive แถมมีพลังการเอาตัวรอดค่อนข้างที่จะสูงด้วย แล้ว damage ที่เขาทำได้ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับ hyper carry แต่ว่ามันก็มากเพียงพอในการที่จะจบสกอร์ได้ลงครับเขาต้องการแค่เทพประมาณ สาม ชิ้นก็พร้อมที่จะขึ้น power spike แล้ว มันแทบจะเทียบเท่ากับตัว late game หลายตัวนะ โอ้เรามีการหยิบตัวของวารัสมานะ เป็น carry แน่นอนครับ Depends on ว่าจะเล่นสายอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสาย poke นะครับ เป็นเป็น build lethality เลย หรือจะเป็นสาย DPS ก็ได้เช่นกันใหญ่ครับหยิบเมาไคมาเป็น Flex Pick ซึ่ง Flex Pick นี้ค่อนข้างสนใจนะ เพราะว่าไปได้ทั้ง สามตำแหน่งครับผม ไม่ว่าจะเป็น Top Lane Jungle หรือว่า Support นะ จี ทู ครับทำการ Force Lock ทันทีนะ หยิบลีโอน่าพร้อมกับตัวของ Vi มา ตอนนี้ถ้าฝั่งของ จี ทู เนี่ยจ่ายค่อนข้างหนักนะ เพราะว่าได้ตัว OP tier ไปถึง สอง ตัวด้วยกันครับ ทั้ง Ezreal ทั้งตัวของ Vi เลย เป็น S tier นะปัจจุบันณตอนนี้ครับ ฝั่งไหนได้ไปค่อนข้างที่ได้เปรียบมากๆ ถ้า จี ทู แพ้เพราะ team comp นี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ เรามองตัวของทาริยาไว้ครับทาริยา mid นะ ให้บลาดี้เป็นคนเล่นนะครับ เป็นเน้นโรมิงเป็นหลักนะ เติม teamfight ทันซ้อนทันครับแบนไซสองมีการแบนออร่าขึ้นมาพร้อมกับบรอมอารีเช่นกันครับ ทีนี้ผมยังมองว่าไซรัสยังคงหลุดอยู่นะแต่หยิบก็หยิบได้ครับ หรือว่าเป็นกาลิโอก็ได้เช่นกันนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเป็น Fearless Draft เนี่ย ไม่ว่าคุณจะหยิบอะไรก็แล้วแต่ครับฝั่งตรงข้ามในเกมหน้าไม่มีสิทธิ์หยิบของคุณได้อยู่แล้ว แล้วแบนสุดท้ายเป็นตัวของนานะตัว safe pick ครับตอนนี้ Karmine Corp เนี่ยเป็นทีม comp teamfight เป็นส่วนใหญ่เพราะการที่คุณมีเมาคายมีทาริยามาเนี่ยคุณสามารถได้ teamfight ได้ นาเป็นอยู่ตัวที่สามารถได้ teamfight ได้เช่นกันครับ แถมนาเนี่ยมันยืนกับใครมันก็แทบไม่แพ้อยู่แล้วครับยกเว้นเจอกับเจสนะ ดังนั้นเนี่ยตัดออกไปก่อนถือว่าเป็น choice ที่ค่อนข้างดีมากครับ แล้วล็อกมาเป็นตัวของเรลครับแล้วจะยกเป็นเมาไคป่านะในเรลมา support ครับ ให้แคนน่าหยิบออนอะไรพวกนี้มาก็ได้เช่นกันครับ เพราะว่าคุณจะเป็น combo full teamfight แล้ว จี ทู เห็นแบบนี้ครับผมว่าถ้าหยิบออนมาปุ๊บมันจะเข้า comp teamfight เลยครับ เลยมีการตัดตัวของออนไปก่อนนะ ให้โบรเคนเบดเป็นคนเล่นไป ซึ่ง บี บี ก็ไม่เล่นแย่ครับผม แต่ว่าปกติเราจะเห็น บี บี เนี่ยเล่นตัวที่เน้นบูบูมากกว่า แล้วล็อกเป็นโอเรียนาครับ ตอนนี้ จี ทู เนี่ยหยิบ comp มาค่อนข้างที่จะ damage drop drop เหมือนกันนะ ต้นเกมไม่ต้องพูดถึงครับ เจอกันอีกทีช่วง late game เลยนะตอนนี้ แล้ว last pick ครับที่ไปเจอกับออน จริงๆ ได้ทุกตัวนะ หยิบเจสก็ได้ครับ แล้วมองเป็นตัวของ Aatrox นะก็เป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมาเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ แต่น่าสนใจมากนะที่ Aatrox เนี่ย ปัจจุบันนี้เหมือนจะเริ่มค่อยๆ กลับมาเข้าสู่ meta อีกครั้งหนึ่งนะครับอาร์ที่เยอะที่มากที่สุดแต่ปัญหาคือ จี ทู เนี่ย ช่วงกลางเกม damage จะขาดมากๆเลยนะครับ ต้นเกมกลางเกมเนี่ย damage มันหายไปหมดเลย จาก comp ที่เขา draft ออกมานะปัจจุบันนี้ ดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่า จี ทู เนี่ยจะสามารถไปถึง late game ได้ไหม สองคือคุณจะใช้ combo Vi กับโอเยนาได้หรือเปล่า นี่คือโจทย์สำคัญครับที่ทางฝั่งของ จี ทู ต้องทำให้ได้ครับไปขอปะทะกับ จี ทู ครับผม นี่คือการวนกลับมาปะทะกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากรอบ semi-final นะ ที่ Karmine Corp เนี่ยถูก จี ทู เนี่ยส่งลงไปสายล่างครับ ดังนั้นเนี่ย นี่ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผม ตอนนี้ sup ทั้งสองฝั่งคือเดินโรมมิ่งกันยับเยินนะผมเอาเหมือนจะจ่าย Seismic Shove โดนนะผมแล้วงัดมาหนึ่งทีเทเต็ดวอลเล่จ่ายออกมาแคป slow มากพอสมควรนะแต่ไม่ตายแต่ Shockwave มาครับทาคาบาส low เหลือเกิน เหลือครึ่งหลอดครับแต่ว่าแคปตอนนี้ครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงตายนะ ต้องกลับบ้านไปก่อนครับ First blood ยังไม่ออกผมนาทีที่เจ็ดนะตอนนี้นะ เราแฟดมาทวิสต์วันรออยู่แต่เหมือนจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน เอ้างั้นเจอแล้วจังหวะนี้ลาบอฟมาขังเอาไว้ เดี๋ยวจะ grab มาเพื่อที่จะเบรกอีกครั้งหนึ่ง Seismic Shove ยังคงรออยู่แต่ไม่ทันได้จ่ายเลย แล้วแฟชมาแคลชเหมือนจะไม่โดนใครเชลคอร์ชันมา เจ็บมากลาบอฟแล้ว Shockwave ทากามัสเกือบจะไม่รอดนะผมดีที่ยังมีคนคอยค้ำเอาไว้ให้อยู่ อยากจะ Wall Breaker กันไปใครแล้วทูชอบบลาปาดมาโอ้แล้ว first blood ของอันสมา อยู่ล่างก็ jam fight ได้ครับนี่คือข้อดีของเอสเรียลแล้วได้ first blood แบบง่ายได้เลยแบบชิวๆเลยครับ ตีกันตั้งนานครับ เค ซี ไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับผมคันซามะอยู่ตั้งไกลครับอยู่ๆก็ได้ kill กลับมาติดไม้ติดมือ เป็นการ cross map play นะในขณะที่ Karmine Corp เนี่ยไปเอาตัวของวอยกัปแทนครับในขณะที่ตัวของ จี ทู อ้าวดาราเปิดกันต่อ Crash Down ออกมาก่อนทันทีแล้ว บี บี พยายามจะป่วนครับ เอาแล้วไป last เขาได้ครับผมตัวเดียวก็พอแล้ว <laughs> โอ้ กลายเป็นว่าต้องการทั้งชุดครับผม Feat of Strength ถูกยืดออกไปอีกนะ ทางฝั่งของ Karmine Corp ครับมากันเยอะปิดแบบแล้วครับจังหวะนี้แล้วจ่ายซิงซีดมา Shockwave มายัง burst ไม่ตายอยู่ Seismic Shove ผลักออกไป เดี๋ยวจะ grab ไว้ลงมาหาทุกจังหวะแล้วเคาะไปด้วย Bubble Smash อย่าให้เก็บ kill ลาบอฟไปได้ครับ การในครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะล้มเหลวเหมือนกันนะได้แล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับแถมเสียผู้เล่นเพิ่มไปด้วย แคปที่มีแฟลชอยู่กับตัว Seismic Shove โดนครับวางหินโยนหินถามทางรอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ grab มาแคปจะต้องยอมปล่อยเบาหรือเปล่าแบบนี้ มีสเตเบดลงมาลงใส่หัวแคปก็จริงครับ แต่ว่า damage มันจะไม่พอหรือเปล่า Ignite มา Eclipse damage ไม่พอแต่ว่าเขามี Archangel Staff กลายเป็นว่าการ buff ในครั้งนี้ครับผม Archangel Staff ออกมาคุ้มค่าเหลือเกินครับ ต้องระวังให้ดีครับ เราเป็นคนหลงแทนนะผมนั่นคือตัวของไย เบมเบอร์สแมชไปคอร์เดอร์ฟอร์สกอตเป่าแต่เรียกศึก แล้วงอตต่อวอลเบเกอร์อีกครั้งหนึ่งวีเวอร์สวอลบังเอาไว้แต่เหมือนย้ายกระโดด shutdown ไปแล้ว แล้ววาลาดี้ลงมาเพราะกับแคนน่าครับเปียกจะเปิดต่อ เบอร์เอนเดอร์ลงมาเช่นกันแต่ดักกินเบรกครั้งที่สองไม่โดนครับอินเฟอร์เชนเบรกเอาไว้แล้วเคาะไปแล้วเหมือนจะมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุชบลาดปาดมาทำให้วาลาดี้เขาทางโลแฟตมาเคาะต่อ แล้วเรียบร้อยครับเป็น shutdown ตัวหนึ่งขับไปเขาต้องถอยยาวๆจังหวะนี้ครับผมเพราะมีฮันสมาไว้ลงมาแล้วเหมือนแฟตมาเก็บ shutdown ไปได้ครับทางฝั่งของแคนน่ามีลาบรอมาเหมือนกันนะผมโซลาแฟร์ไม่มีครับแต่ตัวเองยังมีแฟตอยู่แฟตมาสติเบตต่อแล้วแฟตจังหวะสุดท้ายของทากาบาสส่งออกมาได้ครับทำให้มีการไล่ต่อนั่นเอง นี่ครับไมคอฟเนี่ยต้องไก่แค่อย่างเดียวนะอย่างนั้นเนี่ยการที่เขาเล่น Feat of Strength ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ฮะเดี๋ยวจะเปิดกันต่ออีกครั้งหนึ่งอลีสครับเล่นเป็นสาย poke นะดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้า fight ลำบากมันเกินแล้ว Nature's Grasp ไล่เลย กลายเป็น ulti เมาใครค่อนข้างที่จะ impact พอสมควรครับดูจีไม่สดีจ๋าครับวีเวอร์สวอลมาหาแคปซะแล้ว แล้วใช้สปิกโชฟโดนให้ตัวว่าเรียกไปทั้งชุด combo นี้แรงมากครับหายไปครึ่งหลอดแล้วทางฝั่งของแคปซาตอนนี้ Shockwave รวบมาแต่มีทากามาสมาด้วยเช่นกันโยนหินไปไม่โดนแต่มีไอเจลสตาร์อยู่เมกเนตสตอมเสิร์ฟเลยครับแล้วนี้ได้คิวกลับมาเขาจะฟอสคอมาที่เลนกลางต่อซีดีซีมาถึงแผงหลังเขาจะฟอสกอตโดนดูชอบประหลาดด้วย แล้วทวิสเตอร์วานมาเบรกจังหวะเอาไว้ติดรูทแล้วย้ายเก็บคิวไปได้ครับ damage แรงเหลือเกิน แล้วมีแคนนาแวะมาหาโบเคนเบดอินฟอร์นเชนมาแล้วตีบาสโคนเสิร์ฟไปอีกทางหนึ่งบีบีอาจจะไม่มีทางให้หนีแล้ว ต้องหนีเข้าบ้านฝั่งตรงข้ามแทน แล้วบีบีต้องวิ่งยาวๆตัวเองมีตัว ที พี อยู่ แล้วพยายามจะเคาะมาแล้วมันจะเคาะโดนทำให้ ที พี ถูก cancel ออกไป ใหญ่ไล่ตามต่อรูทไปอีกครั้งหนึ่งเป็นสแมชมาเบรกก็ไม่ทันซะแล้วอยู่กลางวงของทีมคาร์ไบคอปดาคิเบรกครั้งที่สองดาคิเบรกครั้งที่สามหลบได้ แล้ววิ่งไล่ตามต่อมาเปิดเวนเดอร์ไล่ทันทีครับเพราะว่าเบรกจะเสียเวลามากกว่านี้แล้วหลบได้ครั้งที่สองไหลออกมาเคาะหนึ่งทีเรียบร้อยครับเสิร์ฟชนะให้กับแคนน่าไป สามพัน gold lead เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วขอเดอะฟอร์สก็อีกครั้งหนึ่งหาคาลีสครับแต่ว่าเหมือนจะวืดไปหรือเปล่า แล้วเนเจอร์แกรบมาแต่ไกลครับผมพยายามจะล็อกแล้วรูทขาดฮาสมะสายสิบโชว์มากันว่าต้องเสียแฟนทันทีครับแล้วคันหน้าออกจากด้านหลังมาทำให้ทางฝั่งของโบเกนเบนเสียแฟนทันทีกัน แล้วมีเชลคอร์ชันมาลาบรอบลงเหลือเกิน แล้วฟัดมาขอต่อกันว่าเก็บคิวได้พอดีครับเพราะมีอีกไนท์พร้อมกับตัวของเทเดวอลเล่ของวอลดี้เสียไปหนึ่งคนก่อน fight ทีมใหญ่ครับผมนั่นคืออัตคานั่นเองครับแคปซาตอนนี้อยู่ข้างบนดัน wave รอไว้อยู่แล้ว ได้ turret คืนกลับมาครับผมทำให้ตอนนี้ทางฝั่งคาไมคอปเนี่ยเป็นการแลกหนึ่ง kill กับ turret ที่ตัวเองเสียไปนะโอ้แล้วบรอฟนี่คือมาลึกมากผมสตริงไซส์มาพร้อมกับโดเชลคอร์ชันไป burst หายไปแล้วครึ่งหลอด โดนเฮลเอโร่เช่นกันครับเจ้าแกร็บดักตัวของแคปส์เอาไว้อยู่มาจะมีคนโดนแล้วโบคอนเบดมารับแทนเพื่อนแต่ตัวเองยังโดนอยู่ดี แล้วเรียบร้อยครับต้องแฟดทันทีครับเพราะว่าเกือบโดนไซส์มิกโชฟ วิ่งออกมายาวๆผมทางฝั่งคาไมคอปเนี่ยได้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าเสียตัวของอาติไปเยอะมากๆเลยหานสมาหามุมเล่นต่อครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มแรงแล้ว แล้ว Seismic Shove โดนลาบรอฟหายไปเลยครับชุดเดียว มุมเดียวเท่านั้นครับ รู้เรื่อง เราวีเวอร์สวอลปิดทันทีหาคนหลงจากคนช้าหนึ่งในนั่นคือฮันสมะอาเคนชิปออกมาก็จริงครับ แต่ว่ามีคนจ่ายแฟตถึงสองแฟตเพื่อเก็บคนคนเดียว มีแคปลงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คาร์ฟอร์สคอตปาดมาจังหวะนี้ครับผมยกเลยแค่ตัวเดียวกลายเป็นว่า fight นี้ครับทางฝั่ง จี ทู เสียฮันสมะ เอ ดี Carry หลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราวิ่งขึ้นบนต่ออยากจะ commit fight ต่อเองครับเฮกแฟตมาหาช d ริงไซด์โดนลาบอบนี่คือโดนทุกครั้งโดนแล้วโดนอีก ต้องวิ่งเรียกออกมาเพื่อให้เพื่อนได้รอดกลับบ้านไปโดยสวัสดิภาพครับ แต่ชีวิตตัวเองต้องหาไม่ครับ ต้องยอมปล่อยอัตคารตัวนี้ให้กับคาไมคอปอย่างแน่นอน แล้วมี จี เอ ติดตัวกันทุกคนเลยครับ อ่าที่เล่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตัวเองดาบคอมมา damage ยังไม่ออกครับผม คือมันต้องไป late game มากกว่านี้ต้องมีเทพประมาณ สามสี่ ชิ้นครับ โอเรียนานี่สี่ชิ้นไปเลยครับ โหแล้วคอร์ดฟอร์สก็หาวลาดี้ แบบนี้ก็ต้องยอมให้เขาเลยครับ เพราะว่าหลงอยู่คนเดียวครับเสียอาคารอย่างรวดเร็วไปเลย ในขณะที่เลนกลางเนี่ยโดนกดดันอย่างต่อเนื่องครับตัวของฮันสมะ อยากจะเปิดมาสติเบตมาเบรกเอาไว้ครับผมทางฝั่งของระบอพยายามมุมเล่นอยู่ แต่เนเจอร์แกรบทันที เพราะว่าพร้อม commit fight แล้วมีคาลิสมา ตัวของพีซิงเอโร่ไปก็จริงครับ แต่ว่ามากเพียงพอในการกดดันแล้วเวลาที่พีพีลงมาด้านล่าง อยากจะเปิดต่อสักครั้งหนึ่งครับ มีวีเวสวอลอยู่มุดมาแล้วใบกำแพงเบรกเอาไว้ จ่าย skill อย่างต่อเนื่องมาโดนส่งกลับบ้านไปก่อนทางฝั่งของคาลิส ต้องวิ่งยาวๆผมเพราะตอนนี้ฮันสมายิงฟรีมากเลยคันหน้าครับไม่จะเป็นเป้าต่อไป อยากจะจ่ายดักขึ้นเบรดยกลอยมาเคาะหนึ่งทีแต่เหมือนจะยังไม่มีใครตาย skill ที่เตดวอลเล่ตอนนี้มันไม่แรงเลยครับผมทำให้ต้องกลับไป reset อีกคนหนึ่งครับแคนน่า เหมือนจะเป็นการฝึกไปที่ทางฝั่งของคาไมน์คอปครับ จี ทู ไม่อยากจะเสียเพราะว่าถ้าเสียตัวนี้ไปครับอาจจะมีเกมพลิกได้เลยแล้วคันหน้าอ้อมไกลมาก อ้อมมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าไกลเหลือเกินครับ หาไม่เจอแล้วยกลอยหวังจังหวะแรกทากามาถึงด้านหลังคอนเทอร์พอสคอตมา แล้ว shockwave รวบแผงหลังสองตัวแต่ว่าคันหน้าอ้อมมาแต่ไกล แบบนี้แผงหลังแหลกสลายทันทีลาบรอบโดนไล่ต่อมาไม่มีใครกล้าเข้าต่อเลยครับผมสกิลมอนได้แต่ยืนมองเพื่อนปาไปทีละคนสองคนแล้วโวเคนเบรผมอยากจะเบรกจังหวะนี้เอาไว้แต่ว่าเหมือนจะเป็นกลายเป็นเบรกจังหวะของทีมตัวเองหรือเปล่า โดนงัดอีกหนึ่งตัวเสียไปอีกหนึ่งเสียถึงสามใน fight นี้คาไมคอปครับเก็บได้ทุกอย่าง แล้วได้ soul point กลับไปด้วยครับ พยายามจะหามุมเล่นนะผมแล้วแคนน่าไปอยู่ทำไมมุมนั้นนะผมเนเจอร์แกร็บ บีบวงแคบมาอย่าไปเปิดแต่ว่าตัวเองโดนลุมสามกันไปตอนนี้เป็น fight คนเดียวครับผมแคนน่าครับ หายไปเลยโดน shutdown เอาคิวไปเสิร์ฟกับฮันสมะด้วยครับถ้าจะแย่เหมือนกัน เค ซี ครับต้องถอยยาวๆผม ทีทูพยายามจะกลับไป reset ถ้าพอรู้ยังไงคาไมคอปน่าจะต้องยอมปล่อยหรือเปล่า แต่ว่าคาไมคอปไม่ปล่อยครับ เปิดบราชอต่อแบบเนียนๆเลยทำให้รู้ว่าตอนนี้ครับทางฝั่งคาไมคอปเนี่ยเปิดบราชอแบบเงียบๆอยู่ จี ทู เหมือนจะไม่รู้ตัวรู้ตัวช้าไปหรือเปล่าครับณจังหวะนี้ ต้องไหลมาก่อนนะผมบราชอเหลือแค่ประมาณเก้าพันเท่านั้นเองแปดพันไปแล้วเจ็ดพันไปแล้วเช่นกันครับ พยายามจะ burst ให้ได้ก่อนมีตัวของคากามาสค้ำด้านหน้าไว้เดี๋ยวจะ grab เบรกเอาไว้ครับชบลัดบอลโดนคาริสก็จริงแต่ว่าบราชอครับ เค ซี ได้กลับไปแล้ว ทางฝั่งของ จี ทู ครับต้อง commit fight ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเบรกจังหวะให้ได้โอ้โหสกิลบอนครับโดนเมื่อกี้นี้ไปครับเจ็บเหลือเกินฮะแต่ว่าเป็น comp poke เนี่ยไม่ควรจะเปิดก่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าเล่นลำบากนะ อุลแคปเล่นเสี่ยงมากครับมุมนี้ ต้องระวังดูรวบให้ดีครับ เวลาดีเจ็บเหมือนกันนะแต่เก็บพันนี้ฟุตเด้งด้วยก็คืนมาได้ครับ อย่าเปิดได้เหมือนกันครับแค่นั้นจะโซนด้านหลังอยู่เดี๋ยวจะแกร็บเปิดออกมาพยายามจะแลกกันไปได้คอนเทอร์ฟอร์สคอตเปิดมาแล้วจังหวะนี้โดนโขบไปก่อนทางฝั่งของโบเคนเบย์มันจะไม่ไหวหรือเปล่าเขาแฟนเอารอบมาได้แล้วจากฝั่งคณะอะไรมาต่อแต่ว่าทางคามาสครับหลังไว้ถึงสามตัวด้วยกันไม่มีใครเบิร์ดแต่คามาสตายเลยแต่คามาจะคงรอดอยู่ในจังหวะนี้แคปหามุมรวบแต่เหมือนไม่มีมุมรวบเลยแล้วเหมือนทางฝั่งของยายทางฝั่งของสกิลบอลลาโซของเอลเดอร์เดรกไม่ได้ครับเสียไปหมดเลยสี่คนฮันสมาพยายามจะหนีอยู่แต่บีวีเวสวอลที่เขาเก็บไว้ตั้งนานเวลาที่ execute ไม่ได้ครับกลายว่าเอลเดอร์เดรกตัวนี้ศูนย์เปล่าไปครับทางฝั่งของคาไมคอปครับเลือกที่จะดันต่อแบบยาวๆครับ เพราะว่าอีกประมาณ สี่สิบ วิครับกว่าจะเกินครบแล้วบรอปอีกแค่ ยี่สิบ วิครับอาจจะมีโอกาสที่จะจบบ้านได้ทันทีหลังจากนี้หรือถ้าเล่น safe safe อาจจะต้องการ อาจจะต้องทำการดันเอา inhibitor สักทางสองทางครับผม แล้วกลับบ้านไป reset กันต่อครับ แล้วบล็อกเราจะเกิดหลังจากนี้ประมาณสามวินาที จะเบรกได้หรือไม่ครับ แขนหน้าพยายามจะแทงเอาไว้อยู่พยายามจะเบรกตัวของคลิปเอาไว้ครับแล้วบล็อกอยากจะได้ตัวของเคลียร์ wave นี้ต้องแฟดหลบเชคคอร์ชันไป วิ่งออกมาตามต่อน่าจะไม่ไหวแน่นอนครับผมเพราะเหมือนจะไม่ทันการซะแล้วครับลาบรอบโดนลูมาตุ้มหายไปทันทีแล้วคนจริงต้องตีบ้านน้ำคาไมคอปสามารถเปิดสกราชในกินได้อย่างสวยงามผมนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ฮะ โอ้ my god ครับผม ได้ไปก่อนหนึ่งเกมครับคาไมคอปในขณะที่ทางฝั่งของ จี ทู เนี่ย ฟอร์มดูแกว่งๆนะการสื่อสารดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็ตามครับผม ต้องรอดูเกมถัดไปครับผม